สวัสดียามเช้าทุกคนนะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ ในช่องของเราก็ยังอยู่ที่อะไรที่มันกล้วยกล้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้กล้วยซะทีเดียวนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเช้าวันจันทร์อันสดใสวันนี้แม้จะดื่มน้ำมาแล้วนะคะ แต่เสียงก็แหบแห้งอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ ต้องนำเรื่องราวของกล้วยกล้วยนะคะ มาเล่าให้ฟัง ทีนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อวานนี้ดิฉันเองก็ได้ได้ทำคลิปใบนี้ เมื่อวานนี้ยังเป็นสีขาวเลยนะคะ วันนี้เริ่มจะเข้าพวกเป็นสีแดงเพราะอะไร เพราะว่าเราตากแดดจัดเลยนะคะ ถ้าไม่จัดมันก็จะออกไปโทนเขียว ถ้าโทนเขียวเราก็จะแก้ยากนิดหน่อยนะคะ ดังนั้น ก็ตั้งแต่ถ้าหน่ออยากให้มันเขียวเลยแดงเลยก็ต้องมามาแดดนะคะ การที่จะอยู่แดดได้ก็จะต้อง อ่าต้นมีรากที่แข็งแรงแล้วนะคะ ทีนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าต้นกล้วยเลือกนายจริงๆนะคะ เมื่อรู้ว่าจะได้ไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้วเขาก็ งามซะทีเดียวนะคะ สวยแล้วก็งามมากๆเลยสำหรับกล้วยแดงอินโดต้นนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเจ้าของเห็นก็คงจะดีใจมากๆเลยนะคะ ท่านเองก็เป็นแฟนคลับที่ติดตามช่องของเราและที่สำคัญตอนนี้สวยงามมากๆพร้อมที่จะเดินทางแล้วนะคะ แล้วก็ แม้ จะเปลี่ยนมือเจ้าของนะคะ เราก็ดูแลให้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ งามงามมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไป เชียงใหม่ เราก็ขอเก็บภาพแชร์ไปให้เพื่อนๆในกลุ่มนะคะ ที่ติดตามเจ้ากล้วยแดงอินโดเนี่ยได้ได้เห็นถึงความงามของเขานะคะ ต้นของเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะดูได้เลยนะคะ มีความสมบูรณ์มาก ต้องบอกว่าต้นนี้เราปรับสภาพปุ๋ยให้นะคะ <laughs> มีต้นฟ้าทลายโจรให้ไปด้วยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจก็ถอนทิ้งได้นะคะ ถ้าอยากได้อีกเดี๋ยวเราก็จะปลูก คือที่บ้านมีฟ้าทลายโจรเยอะนะคะ แม่ก็เห็นที่ว่างก็ชอบเอามาปลูกให้นะคะ ไม่รู้ว่าหวังดีหรือว่า อ่าอย่างไรนะคะต้นนี้สมบูรณ์งามอารามแท้นะคะ แล้วก็ยิ่งยิ่งเจอแดดนะคะ ไม่ต้องห่วงความงามของเขาก็สวยอยู่แล้วนะคะ ส่วนดูส่วนด้านหลังบ้างนะคะ อันนี้แดดยังไม่จัดนะคะ ในช่วงเช้าก็ยังส่ง ส่งแสงให้สวยงามได้ขนาดนี้นะคะ ใบใหม่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน อันนี้จะเป็นคือบางทีของแพง เราก็ไม่กล้าให้ถูกแดด เนี่ยก็จะออกอย่างนี้นะคะ ถ้าใครเลี้ยงเจ้ากล้วยแดงอินโดแล้วมีความเขียวนั่นหมายความว่าท่านน่ะไม่ให้น้องเจอแดดร้อยค่ะ แล้วมันก็จะออกเขียวรวมไปถึงปุ๋ยด้วยนะคะ อ่าหรือว่าแต่บางคนก็อาจจะเออฉันชอบแบบสไตล์อย่างเงี้ยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่นะคะอันนี้เดี๋ยวเราชงใบใหม่ให้นะคะสองใบใหม่ที่มาเกิดขึ้นกับเรานะคะก็เราให้แดดจัดเลยอันนี้ก็เหมือนกันคือเขาเอามาเจอแดดจัดตอนตอนประมาณใบขึ้นอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยมาเจอแดดแต่ตัวเนี้ยค่ะ นี่ แดดจัดอยู่ที่ตอนเป็นหลอดเลยนะคะตอนที่แตกใบใหม่นะคะก็สวยงามสวยงามเลยสีแต่งได้เลยนะคะสำหรับกล้วยแดงอินโดดังนั้นไม่ต้องกลัวดังนั้นสาม สามสีนี้ก็จะได้ต่างกันนิดหน่อยนะคะสามสีเนี้ยตัวเนี้ยวันนี้เจอแดดแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าตอนเช้ายังสีขาวอยู่พอเจอแดดสายหน่อยเนี้ยก็จะเปลี่ยนสีแบบ เห็นได้ชัดเลยเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะ ให้ได้ดูนะคะหรือว่าใครได้ดูจากคลิปเก่าๆก็ก็จะพอจะเห็นอยู่ว่ามันมันมันเปลี่ยนจากการให้ให้แสงจริงๆนะคะอ่านะคะก็ลองให้แสงเขาดูนะคะให้แสงแดดจัดก็จะได้ต้นต้นจัดนะคะทีนี้อันนี้เราจะส่งเชียงใหม่อันนี้ยังไม่น่าเจ็บเจ็บใจนะคะเท่ากับเจ้าลุงลิงถ้าใครได้ติดตามเจ้าลุงลิงนะ เมื่อมันรู้ว่ามันจะได้ไปอยู่เชียงใหม่นะ ก็ <laughs> ออกหน่อค่ะทุกคนค่ะ คือขายแล้วเราก็ต้อง เราก็ต้องให้อะค่ะเพราะว่าด้วยการค้าขายก็ต้องมีความซื่อนะคะเราก็โอเคเมื่อเช้านี้ดีใจแทนพี่เขาเลยนะคะไม่ได้เสียใจเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูเจ้าลุงลิงนะคะที่มัน ออกหน่อ ท่ามกลางที่รู้ว่าจะไปเชียงใหม่ไปดูกันเลยค่ะไปไปดูเจ้าลุงลิงกันนะคะนอกจากมันจะออกใบสวยงามแล้วมันยังออกหน่อนะคะมันไม่ลุ่งลิ่งต่อไปแล้วนะไปดูกันค่ะ ทุกคนยังจำได้ไหมอันนี้คือเจ้าลุงลิงนะที่มันมีแค่สามใบแล้วเปิดไปดูคลิปเก่าๆก็ได้ว่าวันนี้เราเลี้ยงให้มันไม่ลุ่งลิ่งแล้วนะออกสามใบและที่สามใบก็มีเจ้าของอีกด้วยนะคะตอนแรกที่ตัดสินใจเอามาก็ว่าจะให้เขาเนี่ยเป็นต้นแม่เพราะว่ามันสูง มากๆนะคะแล้วก็ต้นใหญ่มากๆแต่ว่าสภาพของเขารุ่งริ่งมากเดี๋ยวให้ดูใบที่มันรุ่งริ่งก่อนหน้านี้ตอนนี้แห้งแล้วแหละนี่คือใบสามใบที่เขามีมาเก็บไว้เป็นอนุสรณ์อยู่นะคะอันนี้คือสามใบของลุงลิ่งตอนแรกๆนะคะตอนนี้ก็สวยงามออกทั้งสามใบนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราไม่กล้าให้ไปแดดจัดเราต้องดูต้นว่ามันสมบูรณ์หรือไม่ด้วยนะคะพอมันต้นสูงแล้วก็มันออกสามใบเนี่ยต้องบอกว่าคือการที่เราไม่ให้แดดร้อยเนี่ยใบของเขาก็จะอ่อนไปด้วยดังนั้นถ้าหากทุกคนได้เห็นตอนนี้มันก็จะมีแบบว่าเราก็จะมีตัวมาค้ำไว้ก่อน นะคะ ตัวไปค้ำไว้ก่อน ตัวเนี้ยเราจะให้ค่อยๆออกแดด สีมันก็เลยจะยังไม่ไม่แจ๊ดเต็มที่ แต่ถามว่ามันแดงสวยไหมก็ก็ชอบแบบนี้นะคะ ก็ชอบแบบนี้ ทีนี้ตัวที่โหดร้ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เห็นก่อน ให้เห็นใบลุงลิ่งก่อนเนาะ อ่า อันนี้ใบลุงลิ่งนะคะ สามใบงามใบใหม่เลยนะคะ คือกว่าจะฟื้นได้ก็ ชนิดแบบ ฆ่ากันอยู่ระดับระดับหนึ่งอะค่ะ <laughs> ต้องเคี่ยวเข็นต้อง เอ่อหนักหนักกว่าจะได้สไตล์แบบนี้นะคะ ก็ ก็อยู่พักใหญ่ๆอยู่นะคะ ตอนนี้ใบสวยสดงดงาม งามอร่ามแท้งามมากๆเลยนะคะ อันนี้ขอดามไว้ก่อน เพราะว่า เอ่อเกรงว่ามันจะ มันจะ หักนะคะ เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ แล้วก็ใบใหม่ใบที่สี่นะคะ ก็กำลังจะมานะคะ ก็ ถ้ายังไม่ได้ส่งใกล้ๆวันนี้ก็คงจะก็คงจะได้ใบที่สี่ให้กับเจ้าของที่อยู่เชียงใหม่นะคะพี่นะคะ เราดูแลให้อย่างดีเลยนะ เดี๋ยวจะส่งให้พี่แล้วทีนี้ที่โหดร้ายค่ะ เมื่อรู้ว่าจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมเราก็ดีใจแหละดู นะคะ อันนี้ก็เตรียมที่จะเดินทางไกลนะคะ แต่ตัวที่มันแบบว่า โหดสำหรับเรานะคะ หรือว่าดีใจสำหรับเราก็คือ นะคะ ขึ้นหน่อใหม่แล้ว <laughs> อันนี้บอสใหญ่ยังไม่ยังไม่เห็นนะ นะคะบอสใหญ่ยังไม่เห็นคลิปนี้นะว่าเจ้ารุ่งลิ่งเนี่ยมันขึ้นหน่อใหม่แล้ว คุณคุณรู้หรือไม่นะคะ ก็ จะว่ายังไงล่ะ คือมันงามแล้วมันมีหน่อด้วย คือดีใจแทนพี่ที่ที่เอฟน้องไปนะคะ ที่เชียงใหม่แล้วก็ดีใจด้วย เห็นแล้วกรี๊ดเลยแม่ก็แบบมาอย่างดีใจล่ะ มากรี๊ดร่วมกันเลยนะคะ <laughs> นะคะ ขนาดบอกว่าแม่ไม่ค่อยอินนะ <laughs> นะคะ นี่สวยงามนะคะ มีลูกไปให้พร้อมเลยนะคะ ก็ถือว่ามีความมีความโชคอย่างมากๆเลยนะคะ มีความโชคอย่างมากๆก็ <coughs> เอาเลยนะคะ ก็คิดว่าอันนี้อืม ที่ที่ปลายใบคือตอนแรกเราไม่เห็นเนาะปลายใบที่ที่ออกดูช้ำๆหน่อยเพราะว่าตอนแรกเรามองไม่เห็นเรานึกว่าเป็นเมล็ดอ่าของใบ ใบก้ามปูแล้วเวลามันขึ้นมันก็จะเป็นคล้ายๆกันนะคะ ก็ ก็เลยก็เลยไม่ได้ไปเขี่ยใบก้ามปูออกพอมาดูอีกทีหนึ่งก็สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ สวยมากๆเลยเดี๋ยวดูอีกก่อนเพิ่นมีหน่ออีกนะคะ ถือว่าซื้อซื้อหนึ่งได้ลูกไปเลยนะคะคิดว่า คือเดี๋ยวกระถางนี้มันใหญ่นะคะก็ไม่อยากจะขยับเขามากคือใจอยากจะขยับไปที่แดดแดดมากกว่านี้นะคะแต่ว่าพอมีลูกก็เลย คือลูกถ้าหากดูคลิปแรกๆลูกของเจ้ากล้วยแดงอินโดเนี่ยก็จะออกสี สี เขียวออกแดงมาเลยนะคะถ้าหากดูคลิปแรกๆที่เราทำที่มันมีมีสามหน่อนะคะแต่ว่าต้นนี้เรายังไม่ไม่กล้าที่จะ ยกไปที่แดดจัดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องรอดูตรงนี้ก็แดดนะคะแดดแต่ว่าเป็นแดดที่ประมาณ หกสิบนะคะเจ็ดสิบนะคะก็เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าถ้าใบเขายังยังไม่ยังไม่จัดมากเพราะว่าอาจจะเกิดจากความอ่อนก็ได้นะคะก็ยังไม่จัดมากก็เดี๋ยวค่อยยกไปที่แดดสักหน่อยหนึ่งนะคะเราสามารถปรับแสงตาม ตามนี้ได้นะคะอ่า เจ้าลุงลิงก็จะไปที่เชียงใหม่ละพร้อมกับความ ความงามของเขาแหละนะคะ พร้อม พร้อมไปอ่ะดูแบบพร้อมไปสุดๆเลยอ่ะ นะคะก็งาม งามได้เรื่องเลยนะคะก็ฝากไปเลี้ยงต่อกันเลยนะคะสำหรับเจ้า รุ่งริ่งที่ หลายคนที่ได้ติดตาม <laughs> มันไม่รุ่งริ่งมีคนโทรมาถามนะรุ่งริ่งอะไรยังไงก็โทรมาอยู่แต่ตอนนี้เขาจะไปเชียงใหม่แล้วนะคะ ก็เตรียมตัวไปเลยค่ะ อ่า งามมากทีเดียวนะคะเมื่อเจอแสงแดดส่องในช่วงเช้าๆต้องบอกเลยนะคะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในตองอูจริงๆใครที่เป็นแฟนคลับลุงลิงนะคะเดี๋ยวเราค่อยตามกับเจ้าของใหม่ที่เชียงใหม่นะคะในแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ายังไม่เดินทางไปเราก็จะตามให้ได้เห็นนะคะว่าการการเลี้ยงกล้วยแดงอินโดก็จะเลี้ยงไม่ยาก นะคะยากไหมถามว่าไม่ยากไม่ต้องไม่ต้องลุ้นอ่ะไม่ต้องลุ้นแบบ ไม่ต้องลุ้นตกใจมากค่ะ แต่ว่ามีตายไหมนะคะมีตายไหมก็บางทีเราไปได้มาที่มันแบบ ก็เหมือนลุงลิงอะค่ะ หนักกว่าลุงลิงอีกนะคะแต่ว่าก็ก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นหน่อยนะคะก็ไม่ได้ถึงกับ กับจะต้องตายนะคะแต่ต้องใช้เวลาในการฟื้นเพราะว่ามีที่ปรึกษาอย่างคุณแม่นะคะก็ให้คำปรึกษานะคะได้อย่างดีเพราะว่าแม่นี่เชี่ยวชาญในเรื่องของการปลูกกล้วยน้ำว้าแล้วอะไรที่เป็นกล้วยกล้วยที่มันแบบว่า แกงกินได้หมกกินได้ใช้ใบได้ใช้หน่อกล้วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาละค่ะวันนี้ฝากนะคะจบที่เจ้าลุงลิงก็แล้วกันนะคะที่ฝากให้ทุกคนติดตามนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย